สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะวนให้ดู อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ตะกี้เนี่ยด่านแม่ท้อนะครับด่านแม่ท้อก็คือ ก่อนเข้าจังหวัดตราดใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้เอาว่าพอเราวิ่งเพื่อที่จะมาที่จังหวัดตราดเนี่ยข้ามสะพาน ข้ามแม่น้ำมาปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำมาเท่านั้นแหละห่างจากแม่ท้อมาไม่ถึง5 กิโลเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะครับว่า นี่วิ่งดูนะครับวิ่งดูให้พี่น้องเฉยๆแต่ว่าทำไมมันเยอะขนาดนี้ อันนี้ ผมเจอด่านเขาแล้วผมวิ่งผ่านมาแล้วเขาไม่ได้เรียกตรวจผมนะทีแรกนะ เสร็จแล้วผมก็เลยไม่ได้เรียกตรวจก็เลยต้องถือโอกาสขอยูเทิร์นสักนิดนึงนะครับเพื่ออะไรอ่ะนะครับเราก็อยากรู้ว่าทำไมมันเยอะจังนะครับ ด่านทำไมมันเยอะจัง มันเป็นด่านซ้ำซ้อนไหมนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา 16:50 น.นะครับของวันที่ 7นะครับ ของวันที่ 7 มิถุนายนนะครับ อันนี้ดูเวลาแล้วกันผมไลฟ์ช็อตแรกที่แม่ท้อเนี่ยก็เวลา 16 นาฬิกานะครับ ตอนนี้เป็นเวลา อันนี้ให้เห็นนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตรงเนี้ยนะครับชุดใหญ่ นะครับชุดใหญ่ที่อยู่ออกว่าใครมาทางร่วมทางแยกปุ๊บก็ เจอที่เลี้ยวออกจากแยกตรงนี้นะครับก็จะเจอตำรวจชุดนี้นะครับที่อยู่ตรงหัวมุมนะครับ อยู่ตรงหัวมุม จับรถจักรยานยนต์นะครับเขียนใบสั่ง เดี๋ยวนะครับเราไปคุยกับหัวหน้าเขานะครับ โอ้เยอะครับ เมื่อกี้เนี่ยแม่ท้อข้ามสะพานข้ามแม่น้ำมาปุ๊บมาเจอชุดใหญ่ นะครับก่อนที่จะไปถึงสามแยกนะครับ ก่อนที่จะไปถึงสามแยก ที่จะเลี้ยวไป ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปอะไรนะเลี้ยวซ้ายจะไปลำปางนะครับไปเถินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สังเกตดูนะครับพี่น้องไม่มีกล้องนะฮะไม่เห็นกล้องเลยคือมีแต่กลวย ใช่ไหมฮะ <coughs> เอาให้ซูมให้พี่น้องเห็นก่อนนะครับว่า พอลงจากสะพานมาตะกี้เนี่ยผมลอดใต้สะพานมานะครับ พี่น้องจะเห็นกล้องไหมไม่มีกล้องนะครับ ไม่มีกล้อง นะก็เอากลวยมาตั้งบีบให้เหลือเลนเดียวให้เหลือช่องเดียวนะครับ เอาว่ามันซ้ำซ้อนไหมเอาถามพี่น้องอย่างนี้ว่ามันเป็นด่านซ้ำซ้อนไหมนะครับ เพราะว่าแม่ท้อเพิ่งตั้งตะกี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าเพิ่งตั้งท่านตั้งมานานแล้วตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ <coughs> นะครับ เนี่ยนะครับให้เห็นชัดๆเลยว่ามันเป็นการบีบตรวจที่พอข้ามสะพานมาปุ๊บอย่างเงี้ยรถติดนะครับ รถติดมากนะ เอาให้เห็นกันชัดๆ วันนี้มา เขาเรียกว่ามาจังหวัดตราดนะครับ จราจรจากแม่ท้อมาข้ามสะพานมายังไม่ทันเท่าไหร่เลยครับ มาเจอตำรวจชุดใหญ่เลยนะครับ ของเมือง ตราดแล้วกันนะครับของเมือง นะ ของเมืองทีนี้เราก็ ทำไมมันเยอะขนาดนี้นะ รถติดครับรถติดนะ เอาผมจอดต่อท้ายเขาแล้วกันนะครับไม่ได้ขีดขวางนะช่องนี้เขาให้รถ จอดนะครับเขาไม่ได้ให้รถวิ่งนะ ซ้ายจะเป็นรถวิ่งนะ ซ้ายจะเป็นรถวิ่ง ข้ามแม่ท้อมานิดเดียวเองนะครับ ไม่ถึง5 กิโล ตัวจังหวัดตั้งอีกนะ อุ้ย ชาวบ้าน ไม่หวัดไม่ไหวอะครับเนาะ เยอะครับเยอะอันนี้ข้ามสะพานนะครับข้ามสะพานแม่น้ำมา ข้ามสะพานแม่น้ำมาตะกี้นี่แม่ท้อ ให้เห็นนะครับว่าไม่มีกล้องนะครับนโยบายหรือคำสั่งผบ.ตร.อย่าหวังว่าลูกน้องท่านจะฟัง นะครับอย่าหวัง จับกันละนาวครับ โดนแล้วโดนอีกใบสั่ง <laughs> ถ้าใครโดนก็คือเรียกตรวจนะ พอเรียกตรวจชะลอรถแล้วก็ ปล่อยไปนะครับ ติดนะครับ เอาพันตำรวจตรีนะ เอาผู้ควบคุม แจ้งผู้บังคับการก็ท่านนี้นะครับ โอ้ยทำไมมันเยอะจังด่านน่ะ ฮะ จับตัวเองบ้างดิผู้กองผู้หมวด รถคันนี้ป้ายภาษีไปไหน ฮะป้ายภาษีไปไหนท่าน ฮะ
ไปครับ
ป้ายภาษีอยู่ไหน ฮะอยู่ไหนเอาวางไว้ไหน ไม่ใช่จับตัวเองก่อนเขียนใบสั่งให้คันนี้ก่อนท่านเป็นเจ้าหน้าที่จราจรถ้าผมแจ้งแล้วท่านไม่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยท่านละเว้นนะครับ
ครับเดี๋ยวขอปฏิบัติหน้าที่ก่อนครับเดี๋ยว
ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยคันนี้ทำผิดกฎหมาย
ขอปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เดี๋ยวขอไม่รบกวนนะครับ
ไม่รบกวนครับนี่ผมมาแจ้ง
ครับโอเคครับ
เจ้าหน้าที่
โอเคครับแจ้งครับดีครับ
เอาแจ้งแล้วก็ต้องออกใบสั่งให้เห็นดิ
แจ้งได้เลย โอเคครับ
นะครับถ้าไม่ออกเนี่ยสารวัตรนะท่านละเว้นนะ
เดี๋ยวผมขอปฏิบัติหน้าที่ครับเดี๋ยวถ้าเจอเหตุอะไรเดี๋ยวผม จัดการให้เลยครับอันนี้ขอปฏิบัติหน้าที่ก่อน
เอาไม่ใช่คือขอเนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่ก่อนอันนี้จากไหนครับ
ผมอยากจะถามผมอยาก
จากไหนครับ
ฮะ
จากไหนครับ
มาจากประชาชนนี่แหละ
อ๋อจากไหนครับก็
จากประชาชนนี่แหละขอมาดูด่านท่านนิดนึง
ครับเดี๋ยวผมขอปฏิบัติหน้าที่ก่อน
นะครับ คำสั่งผบ.ตร.บอกต้องมีกล้องแล้วสารวัตรกล้องอยู่ไหนอะ
นี่ครับ
กล้องอยู่กล้องที่ติดด่านน่ะที่ติดด่านไม่ใช่อยู่ที่หมวกเลย
บนราคานะครับ
ฮะ หลังคาโอ้เอาตั้งไว้หลังคาเหรอ โอเคขอดูกล้องนิดนึงนะครับ เอาหาป้ายภาษีใหญ่เลย ไม่ติดก็ผิดแล้ว นะครับไม่ติดก็ผิดแล้ว
ครับครับโอเคครับเดี๋ยว ผมปฏิบัติหน้าที่ก่อน ครับเดี๋ยว
ท่านก็ปฏิบัติของท่านไปดิ
ครับ
อันนี้ผมแจ้งให้สารวัตรเขียนใบสั่งให้รถคันนี้
เดี๋ยว ขออย่ารบกวนครับเดี๋ยว
อุ้ยจะรบกวนอะไรผมมาแจ้งผมมาแจ้งเหตุ
ห่างๆได้ห่างๆได้ ได้ครับห่างๆได้เดี๋ยวถ้ารบกวนเดี๋ยวผมขออนุญาต
คุมตัว
รบกวนปฏิบัติหน้าที่ครับ
จะคุมตัวใช่ไหมเอาว่าไป
ครับได้ ก็เดี๋ยวขอเชิญห่างครับพี่เชิญห่างก่อน
นี่ขนาดผมมาแจ้งนะเนี่ยไม่สารวัตรอย่ามาใกล้ผมดิผมก็กลัวสารวัตรนะ
ครับครับครับเดี๋ยวขอเชิญห่างๆนะครับ
จะมาเดินอยากให้ผมห่างแต่สารวัตรนี่เดินชิดผมตลอดเลย
เชิญครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอปฏิบัติหน้าที่ครับเดี๋ยวขอปฏิบัติหน้าที่ก่อน
ก็ปฏิบัติไปดิ
ได้ครับได้ ได้โอเคครับ
อะไรนักหนา
โอเคครับเดี๋ยวขออยู่เฉยๆไม่ต้อง
เอาผมอยู่ผมก็อย่างนี้แหละนะคืออยากจะเห็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับว่าอยู่ในกฎระเบียบไหมก็เท่านั้นเอง
ได้ครับครับครับผม
นะครับ ทำไมล่ะมันหวงอะไรนักหนาเรา
ไม่ให้ห่วงครับ
ไม่ได้หวงทำไมอ่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอปฏิบัติหน้าที่ก่อน
เอาก็ทำไป ทำไปนี่มาคุยกับผมทำไมอ่ะ นะครับมาคุยกับผมทำไม นะครับ ตายแล้วตำรวจเอารถที่ไม่ชำระภาษีมาจับรถชาวบ้านที่ไม่ต่อภาษี มันเป็นไปได้ยังไงล่ะครับจังหวัดตราดนี่เป็นจังหวัดที่จะขึ้นไปภาคเหนือจะขึ้นไปเมืองท่องเที่ยวนะครับ แล้วมันเป็นการตั้งด่านที่ซ้ำซ้อนกับแม่ท้อเขานะครับ นู่นอีกชุดหนึ่งนะครับอยู่นู่นนะต้องคอสะพานนู่นอีกชุดหนึ่งนะครับ อยู่ตรงคอสะพานอีกชุดหนึ่งนะ <laughs> อยู่ตรงคอสะพานอีกชุดหนึ่งมาทั้งโรงพักเลยมั้งเนี่ยนะ มาทั้งโรงพักเลยมั้ง เอาพันตำรวจตรีนะครับเป็นผู้ควบคุมด่าน นะ โอ้วอน่ารักทุกคนครับวอของตำรวจที่นี่น่ารักทุกคนอันเล็กๆกระชับกระชับนะ นี่เห็นไหม อันนี้คือหลีกเลี่ยงการที่จะบังคับใช้กฎหมาย แต่ตึงเป๊ะกับประชาชนน่ะนะครับ ตึงเป๊ะกับชาวบ้าน แต่กับรถตำรวจไม่ชำระภาษียืนเฉยกัน นะครับถือแฟ้มใบสั่งคนละแฟ้มละแฟ้มแต่ไม่เขียนใบสั่งให้ตัวเอง มันเป็นอะไรที่น่าอับอายอ่ะนะครับ อายนะผมอายแทนประชาชนน่ะ นะท่านจะบังคับใช้กฎหมายแต่รถตัวเองไม่ติดและขับมาตั้งด่าน <laughs> นะ เอาถ้าผมพูดผิดแล้วแจ้งความดำเนินคดีเลยสารวัตร มันจะไปยากอะไรอ่ะเอ๊ะ ถามหากล้อง เอาตั้งไว้ราคารถ นะ โอ้ย ยศพันตำรวจตรีมาเป็นผู้ควบคุมด่านนะครับก็มีระดับผู้กองหลายคน นะเพิ่งผ่านแม่ท้อมาแบบ เนี่ยมาชะลอรถ นะ ใช่ไหมมันไม่จำเป็นต้องมีด่านเยอะขนาดนี้นะครับนะมันเป็นด่านซ้ำซ้อน ท่านต้อง ประสานงานกันครับมันไม่ใช่เป็นการลักษณะที่มาตั้งซ้ำซ้อนกันอย่างนี้นะครับ มาตั้งซ้ำซ้อนกันเอาแม่ท้อ ตะกี้นี่ยังไม่ถึง5 กิโลเลย นะครับจะเข้าตัวเมืองจังหวัดตากเอาอีกแล้ว นะ อากาศร้อนครับพี่น้องนะ อากาศร้อนมาก ใช่ไหมอากาศร้อนมาก โอ้ หิวน้ำ นี่เห็นหรือยังครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเลือกปฏิบัติ นะครับกับประชาชนนี่ไม่ได้เชียว ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย นะครับแต่กับตำรวจพวกเดียวกันเองเนี่ยเฉย นะครับ ระดับเป็นใหญ่เป็นโตยศใหญ่ๆโตๆกันทั้งนั้นนะครับ <coughs> โอ้ อากาศร้อนครับพี่น้องอากาศร้อนเดี๋ยว นั่งดูเขาสักแป๊บหนึ่ง นะครับผมรู้สึกอายอ่ะนะครับ เพราะว่ารถทะเบียน อะไรอ่ะ5กไก่คระฆังใช่ไหม6001กรุงเทพมหานครเนี่ย นะครับไม่ชำระไม่มีป้ายชำระภาษีเลยหรอว่างั้นเถอะ นะกดขันจับชาวบ้าน <laughs> นะ ดูภาษีเขาเห็นไหมก้มดูภาษีเขาแต่ภาษีตัวเองนะอยู่ใกล้ๆนะไม่เฉยไม่จับ เห็นไหม ไม่สนใจอ่ะ ทำไมอ่ะ ดูนะครับสวัสด นะครับชื่อตามป้ายเนี่ยนะครับ ชื่อตามป้ายเนี่ย เดี๋ยวผมจะแจ้งความดำเนินคดี ข้อหาละเว้นการปฏิบัติ นะ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นะครับ ตั้งด่านก็เขาบอกว่าระเบียบเขาก็บอกว่าต้องประสานงาน ต้องไม่เป็นด่านที่ซ้ำซ้อน นะครับ ที่แม่ท้อจับความเร็ว ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำมาปุ๊บอ้าวตะลึมตึมมาทั้งโรงพักเลยครับพี่น้อง ของสภ.เมือง ตราด นะดูเขาครับพี่น้องดูเขา นะท่านจะพาเจ้าหน้าที่จราจร ออกมาทั้งโรงพักเพื่อมากิจกรรม คือมาตั้งด่านโดยเฉพาะเนี่ยมันก็จริงๆนะถ้าไปโบกตามแยกตามอะไรบริการพี่น้องประชาชน ผมว่าน่าจะดีสักกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ น่าจะดีสักกว่า นะ เขาถามว่าผมมาจากไหน ประชาชนธรรมดานี่แหละครับ <laughs> สมัครใจที่จะเป็นนักรบด่านเถื่อนครับพี่น้อง นะเอาหา กันใหญ่เลยเนี่ยนะครับถึงเจอมันความผิดมันสำเร็จแล้วสารวัตร มันสำเร็จตั้งแต่คุณไม่ติดแล้ว ใช่ไหม อยู่ห่างๆไกลๆอะไรแต่ไม่อะไรนี่นะครับนี่คือ พยายามจะปกปิด นะครับ ไอ้สิ่งที่เป็นความผิดของเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามจะให้คน ประชาชนที่เขาเก็บหลักฐานได้พยายามจะให้เขาออกห่างๆนะครับ พยายามจะไม่ให้เขาก้าวเข้าใกล้นะครับ อันนี้คือ ดูการทำงานนะครับนะ ถ้าท่านตึงกับพี่น้องประชาชนจนเขาขยับไม่ได้เนี่ยนะ ของ แม่ท้อก็จังหวัดตราดใช่ไหมฮะ ข้ามมายังไม่ถึง5 กิโลเลย เนี่ย ข้ามสะพานลงมาปุ๊บ กลายเป็นโดดลงมาปุ๊บเจอตำรวจอีกแล้วครับท่าน <laughs> กวดขันวินัยจราจรเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะ เสียเวลานะครับผมเองก็เสียเวลา <laughs> รู้สึกเสียเวลา นะครับ วิ่งมาดูเฉยๆแหละครับที่ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้ยด่านเยอะเริ่มแล้วเริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย ด่านเยอะ เมื่อกี้นี่ก็ที่แม่ท้อก็มีกล้องตัวเดียวนะครับแล้วตั้งไว้ในคือเอาง่ายๆผมว่ายังไงก็เก็บรายละเอียดไม่ได้ทั้งหมดหรอกครับนะ เก็บรายละเอียดไม่ได้ทั้งหมดหรอก เนี่ย ดูเขาครับผมจะจอดอยู่นี้ดูเขาไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้นะ <laughs> ดูภาษีเนี่ยคือเอาง่ายๆว่า อุณหภูมิสูงอ้าวโทรศัพท์ร้อนอีกแล้วครับพี่น้อง ก้มดูแต่ภาษีเขาอะนะครับ แต่ภาษีรถตัวเองนะมันดันผ่าไม่ก้มดูอะ <laughs> พอทักท้วงปุ๊บหากันในเก๊ะในอะไรนี่หากันให้จ้าละวันนะเอาคิดดูสิเอา นะครับ <laughs> เขาบอกว่าสั่งให้ออกจากพื้นที่ถ้าไม่ออก ผมถามว่าจะควบคุมตัวใช่ไหมนะครับ <laughs> เขาไม่พูดนะ เขาไม่พูด <coughs> นี่ตำรวจเมืองแท้ๆนั่นเองครับเมื่อกี้นี่เป็นของอำเภอแม่ท้อก็ยังพลอยนี่นะครับอันนี้สภ.เมืองแท้ๆนะครับ อยากให้ลองพุ่มกับเหมือนกับแม่ท้อลงมาดูบ้างนะแล้วว่าลูกน้องท่านปฏิบัติอย่างเงี้ย อายชาวบ้านชาวช่องเขามากันตั้งเยอะด้วยนะครับ ใส่ชุดข้าราชการหากันเปิดกี่ประตูมันก็ไม่มีถึงมันมีมันก็ผิดแล้วอ่ะ มันผิดแล้วตรงที่คุณไม่ติดไง พันตำรวจตรีเหมือนไม่พอใจผมอ่ะ <laughs> นะครับเหมือนไม่พอใจผมอ่ะ เอานะผบ.ตร.เขาบอกว่าต้องโปร่งใสตรวจสอบได้มันก็ต้องตรวจสอบกันเป็นเรื่องปกตินะครับระดับผู้กองมาทั้งไม่รู้กี่คน นะครับ ระดับผู้กองมาไม่รู้กี่คน เนี่ยชะลอรถที่ลงจากสะพานมาเพื่อที่จะไป สามแยกนะครับเลี้ยวซ้ายขึ้นเถิน นะ ถ้ามันไม่ถูกต้องก็แค่เลิกแค่นั้นมันก็จบนะครับ <laughs> ถ้ามันไม่ถูกต้องก็แค่เลิกมันก็จบ หรือว่าเขินหรือว่ายังไง เนี่ยรถ อีซูซุมังกรทองคันนี้ผมว่าก็ไม่ใช่รถหลวงอ่ะไม่ใช่รถชาวบ้านนะครับ <laughs> ผมว่าเป็นรถเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่นอนนะครับนะ <laughs> เห็นไหมดูภาษีเขาอ่ะนะครับ ดูภาษีเขาอย่างเดียวนะ แต่ภาษีรถตัวเองไม่ดูเดี๋ยวผมจะไปดูอีซูซุคันที่ บอใบไม้จอจาน6243นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปดู ไฟท้ายก็แตกป้ายภาษีไม่มีนะครับ <laughs> ถามว่ารถใครนะครับมันรถที่ไม่ชำระภาษีทำไมมันจอดใกล้ตำรวจที่ตั้งด่านตรวจสอบเรื่องภาษีของชาวบ้านเขา ไม่มีสัญญาณตอบรับจากตำรวจเหล่านี้นะครับ นะ <laughs> ดูกันไปครับพี่น้องดูกันไป นะ สุดยอดเลยอ่ะ อับอายจริงๆเลยนะครับเนาะ กับการทำหน้าที่ของตำรวจชุดนี้นะครับผม รับไม่ได้ครับนะ ตะกี้นี่เห็นตำรวจมาค้นเอาอะไรในรถใช่ไหม นะครับ รถอีซูซุคันนี้นะครับบอใบไม้จอจาน62นะครับ6243เนี่ย นะ6243เนี่ยป้ายภาษีไม่มีนะครับยืนยันเลยนะวันนี้เลยนะครับ <laughs> นะ ยืนยันกันเลยแหละว่ามันไม่มีนะครับ เสียเวลา คุยไปก็เท่านั้นแหละครับนะ เมื่อพวกคุณไม่ใส่ใจเรื่องกฎหมาย บังคับแต่คนอื่น ตายเลย <laughs> โชคดีโชคดี เข้มงวดกับชาวบ้านครับนะที่รถสำคัญเนี่ยนะมันจอดอยู่ใกล้ๆตำรวจมองไม่เห็นกัน ตายห่าเลย นะ <laughs> นะรถสำคัญนะไม่ชำระภาษีมองไม่เห็นกันเลยเหรอ
ไม่เห็นครับ
อ๋อไม่เห็นอ๋อสุดยอด6117บอกไม่เห็น ตายเลยก็มันใส่แว่นดำอย่างนี้มันจะไปเห็นได้ยังไงเขาห้ามใส่แว่นดำผบ.ตร.ก็ห้ามใส่แว่นดำ ใส่แมสยังไม่พอใส่แว่นดำอีก <laughs> นะ ตอบแบบมึนๆเลยบอกไม่เห็นครับ <laughs> เป็นไงครับตำรวจจังหวัดตราดใช่ไหมฮะ <laughs> โอ้ยตายเลยประเทศไทย 6117บอกไม่เห็นครับ <laughs> โอเคได้พี่น้องนะ ถ่ายทอดสดให้พี่เห็นว่าเนี่ยคือการตั้งด่านที่มันซ้ำซ้อนกัน นะระดับสารวัตรมาคุมด้วยนะพันตำรวจตรี ตามป้ายนะครับนะเดี๋ยวก็ว่ากันไป โอเคนะก็รักทุกท่านคิดถึงทุกคน นะครับ อันนี้ที่มานี้ก็จะเป็นสามแยกนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปจังหวัดตราดเลี้ยวขวาจะไปวังเจ้านะครับ <laughs> โอเคแค่นี้สำหรับน้ำจิ้มจังหวัดตราดนะครับตำรวจ นะครับ การทำหน้าที่อย่างนี้พอได้แล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ